เมนูต้มไก่ครับผมวันนี้นี่กำนัน สับต้มเลยครับผมจารย์สุขเพิ่งมาครับผมวันนี้จารย์สุขเพิ่งมา อืมนี่ครับ วันนี้จารย์สุขเพิ่งมา เดี๋ยวกำนันสับรอละอืม บรรยากาศครับนี่ครับ บรรยากาศหม่อมกำลังนั่งฟัง เพลงอยู่ครับผมอืมอืมนะครับกำนันกำลังสุมไฟครับผม สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม หลังจากเลิกงานยามเย็น เราก็จะ หาเมนูกับข้าวกับปลากันนะครับผม หาเมนูอะไรกันทำกินกันนะครับ
เอาใบกระเทียมจะไปดู
โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกินด้วยกันครับแซ่บๆเลยครับผม อืม น้ำเดือดๆเลยครับผมอืมต้มไก่ ต้มไก่ข้าวเย็น เด็ดๆเลยครับวันนี้กับจารย์สุขและก็ทีมงานครับผม
ภูมิใจไทยที่ย้ายมาไทยสร้างไทย คือกระแสของ
แกะไปก็ใส่ลัง
อ้าวโหลุงโป่งมากินข้าวด้วยครับ ผมอกข้าว
ข้างหน้าด้วย
เต็มถ้วย
ไก่
หมดเลยครับ
ข้างหน้าใส่ได้ใส่ได้หกเจ็ดตัวข้างหน้า
อ้า ว
อ่า
ลุงโป่งกินข้าวอะไรมากเลยครับวัน
เออ
วันนี้
ตั้งหน้าตั้งนี่
ใส่กล่องไปใช่ไหม
แต่กล่องได้เป็นสิบเลย
ลุงโป่งกินเกลี้ยงตับเลยครับผม
มันได้เยอะ
โอเคครับ มากินข้าวกับจารย์สุขครับผม มามามาครับพี่น้องมามามา อยู่กับ หม่อมครับกำนันครับผม แล้วก็อาจารย์สุขมามาได้กินข้าวน้ำกันน้ำ หลังจากเลิกงานยามเย็นครับผมมากินข้าว
ไม่ยามเย็นแล้ว
ต้มไก่ครับผม
มันยามใดแล้วเนี่ย
อืม เหมาะสมแก่เวลาเนาะ
ไปทางว่าทำกูจะไปใครไปกดมาให้วาง
อืม อืม โอ้
มึงมึงมึงกลับมา
เด็ดๆพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้
ที่ผมเดินไปโน่นผมไปหาไก่นะ
จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดูโฆษณาให้จารย์สุขด้วยนะครับผม โอเคครับ
ดีไม่
สวัสดีครับ
<laughs>